สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับช่อง BabyCode ก็จะมาสอนเขียนโปรแกรมนะครับสำหรับนักเรียนนักศึกษานะครับ การเขียนโปรแกรมแสดงผลการเรียนนะครับ ซึ่งในการเขียนโปรแกรมเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วนะครับว่าจะต้องมีการวิเคราะห์ Input นะครับ Process แล้วก็ Output นะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับ เราต้องการจะให้ผู้ใช้นะครับป้อนคะแนนเข้ามา แล้วก็ให้แสดงผลลัพธ์เกรดที่ได้ทางหน้าจอนะครับ การวิเคราะห์ Input Process Output นะครับก็จะได้ดังภาพนะครับ Input ก็คือคะแนนนะครับหรือว่าสกอร์เมื่อผู้ใช้ป้อนสกอร์เข้ามานะครับ ตรงส่วนของ Process นะครับ ก็จะทำการนำคะแนนที่ได้นะครับ มาตรวจสอบว่าถ้าคะแนนน้อยกว่า หรือเท่ากับ 49เนี่ยครับให้เกรดเท่ากับ 0 นะครับ ถ้าคะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 59 นะครับ ให้เกรดเท่ากับ 1 ถ้าคะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 69 ให้เกรดเท่ากับ 2 ถ้าคะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ 79 ให้เกรดเท่ากับ 3 แล้วก็ถ้าสกอร์น้อยกว่าหรือเท่ากับ 100 นะครับ ให้เกรดเท่ากับ 4 นะครับ ซึ่งในตัวอย่างนี้ก็จะเป็นผลการเรียน 5 เกรดนะครับ 5 ระดับก็คือ 0 1 2 3 4 นะครับ แล้วก็ output ก็คือเกรดนะครับ เพราะว่าเราต้องการเขียนโปรแกรมนะครับ ให้ผู้ใช้ป้อนคะแนนแล้วก็แสดงผลลัพธ์เกรดที่หน้าจอนะครับ จากการวิเคราะห์ Input นะครับ Process Output ตรงนี้นะครับ ก็จะทำให้เราทราบว่าในการเขียนโปรแกรมเนี่ย เราจะต้องใช้ตัวแปรกี่ตัวนะครับ โดยคร่าวๆนะครับ ตรงนี้ก็จะทำให้รู้ว่านะครับ เราจะต้องใช้ตัวแปรที่ไว้เก็บคะแนน 1 ตัวแล้วนะครับ แล้วก็ไว้เก็บอะไรครับ ไว้เก็บผลลัพธ์เกรดอีก 1 ตัว แสดงว่าเราต้องใช้ตัวแปรประมาณ 2 ตัวนะครับ เมื่อเราวิเคราะห์ปัญหาตรงนี้เสร็จนะครับ เราก็จะไปในขั้นตอนถัดไปก็คือ ขั้นตอนของการเขียนซูโดโค้ดและการเขียนผังงานนะครับ การเขียนซูโดโค้ดนะครับ การเขียนซูโดโค้ดเนี่ยเป็นการเขียนนะครับขั้นตอนแสดงการทำงานของโปรแกรมนะครับ ก่อนที่เราจะไปเขียนโปรแกรมจริง ๆ นะครับ ซึ่งการเขียนซูโดโค้ดเนี่ยก็จะใช้ภาษาอังกฤษนะครับ ผสมภาษา programming นะ ในการเขียน pseudo code นะครับ ก็จะใช้ภาษาอังกฤษผสมภาษา programming นะครับ เพื่อแสดงขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมนะครับ อันนี้เรามาดูครับ เริ่มต้นก็จะเป็น start นะครับ แล้วก็จบด้วย stop นะครับ เราใช้keyword set นะครับ set ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เราประกาศตัวแปร score นะครับ แล้วก็เกรดนะครับกำหนดค่าเริ่มต้นเท่ากับ 0 เพราะว่าเราจะนำไปใช้ในการเก็บตัวเลขนะครับ ฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นการประกาศตัวแปร 2 ตัว จากนั้นเมื่อเราประกาศตัวแปรเสร็จนะครับ การทำงานของโปรแกรมก็จะทำเป็น input process output นะครับ เราก็จะใช้keyword ว่า input นะครับ score input score นะครับ ตรงนี้คือการรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับ เราก็รับค่าจากแป้นพิมพ์มานะครับ จากนั้นเมื่อเรารับค่าจากแป้นพิมพ์เสร็จนะครับ เราได้สกอร์มาหรือได้คะแนนมา เราก็จะเข้ามาส่วนตรง process นะครับ ตรงส่วนของการตรวจสอบเงื่อนไขตรงนี้นะครับ เราจะใช้คำสั่ง if นะครับ ซึ่งคำสั่ง if เนี่ยครับ ก็จะมีทั้งหมด 5 เงื่อนไขนะครับ เพราะว่าเรามี 5 เกรดนะครับ การทำงานของมันนะครับ ก็จะทำงานจากบนลงล่างนะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริงนะครับ เงื่อนไขด้านล่างก็จะไม่มีโอกาสทำงานนะครับ เงื่อนไขที่ 2 จะทำงานก็ต่อเมื่อ เงื่อนไขด้านบน เงื่อนไขที่ 2 เป็นเท็จนะครับ สมมุติว่าผมป้อนคะแนน 40 เข้ามานะครับ ถ้าคะแนนสกอร์เป็น 40 นะครับ 40 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49 ไหมนะครับ then ก็คือเป็นจริง เมื่อเงื่อนไขเป็นจริง เกรดก็จะเท่ากับ 0 นะครับ ตรงนี้นะครับ พอเกรดเท่ากับ 0 ปุ๊บนะครับ เงื่อนไขด้านล่างเนี่ยก็จะไม่ทำงานแล้วนะครับ ก็จะจบ end if แล้วก็สั่ง print grade นะครับ print grade ตรงนี้ก็คือเป็น output นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าผมกรอก 52 นะครับคะแนน 52 นะครับ 52 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49 ไหมครับ ไม่ใช่ถูกไหมครับ เงื่อนไขแรกก็จะเป็นเท็จนะครับ เมื่อเงื่อนไขแรกเป็นเท็จ มันจะมาทำเงื่อนไขที่ 2 นะครับ เราก็จะเขียนว่า else if นะครับ else if ฉะนั้นเมื่อ 52 นะครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 59 ไหมครับ น้อยกว่า then ก็คือเมื่อเงื่อนไขเป็นจริง เมื่อ 52 น้อยกว่า 59 แสดงว่าเงื่อนไขเป็นจริง เกรดก็จะเป็น 1 นะครับ แล้วเงื่อนไขด้านล่าง เงื่อนไขที่2เนี่ยก็จะไม่ทำงานนะครับ ก็จะจบด้วย end if แล้วก็สั่ง print grade นะครับ ส่วนเงื่อนไขอื่นๆนะครับ ก็จะทำงานในลักษณะเดียวกันก็คือ ถ้าเงื่อนไขด้านบนเงื่อนไขใดเป็นจริงนะครับ เงื่อนไขด้านล่างก็จะไม่มีโอกาสทำงานนะครับ เงื่อนไขด้านล่างจะทำงานก็ต่อเมื่อเงื่อนไขที่อยู่ด้านบนของมันนะครับ เป็นเท็จนะครับ อันนี้ก็จะเป็น pseudo code นะครับ ต่อมาการเขียนผังงานนะครับ การเขียนผังงานเนี่ยก็จะเป็นขั้นตอนการทำงานของโปรแกรมเช่นเดียวกับ pseudo code นะครับ แต่ใช้แผนภาพในการแสดงขั้นตอนการทำงานแทนนะครับ ในตัวอย่างนี้นะครับก็จะเป็นโปรแกรมแสดงผลการเรียนนะครับ ก็เริ่มต้นด้วย start นะครับ เราก็จะใช้สัญลักษณ์นะครับ terminator นะครับ แล้วก็เราประกาศตัวแปร 2 ตัวเหมือนเดิมนะครับ เราใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ หรือว่า process นะครับ ประกาศตัวแปรแล้วก็กำหนดค่าเริ่มต้นให้มันเป็น0นะครับ จากนั้นนะครับเรารับค่านะครับ เราใช้สัญลักษณ์ manual input นะครับ รับค่าจากแป้นพิมพ์มาเก็บไว้ที่ตัวแปร score นะครับ จากนั้นเราใช้สัญลักษณ์นะครับ decision นะครับ ใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไข เรามีทั้งหมด 5 เงื่อนไขนะครับ ก็จะเห็นว่าเราจะเขียนว่าสกอร์น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49 นะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงทำอะไร เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จทำอะไรนะครับ ตรงนี้นะครับเมื่อเงื่อนไขเป็นจริงเนี่ยเราก็จะให้เกรดเท่ากับ0นะครับเมื่อสกอร์คะแนนน้อยกว่าหรือเท่ากับ49นะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นเท็จก็จะไปทำเงื่อนไขถัดไปนะครับ ก็คือเงื่อนไขที่2นะครับ ก็คือสกอร์น้อยกว่าหรือเท่ากับ59นะครับ ถ้าเงื่อนไขที่ 2 เป็นจริง นะครับ ก็จะให้เกรด เท่ากับ1นะครับ ไล่ไปเรื่อยครับ เมื่อเงื่อนไขที่ 2 เป็นเท็จนะครับ ก็จะไปทำเงื่อนไขที่ 3 เงื่อนไขที่ 4 นะครับ ไล่ไปนะครับ ตามลูกศรได้เลยนะครับ แล้วเราก็จะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมนะครับ ในการกำหนดค่าเราจะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ซึ่งเรียกว่า process นะครับ ใช้ในการกำหนด ค่าตัวแปรนะครับ ใช้ในการบวกลบคูณหารนะครับ ก็จะใช้สัญลักษณ์สี่เหลี่ยมผืนผ้าทั้งหมดนะครับ อันนี้เราก็จะกำหนดให้ตัวแปรเกรดเท่ากับ 1 เท่ากับ 2 เท่ากับ 3 เท่ากับ 4 นะครับ ตามเงื่อนไขนะครับ การทำงานนะครับ ก็จะทำงาน จากบนลงล่างนะครับ ไล่ตามลูกศร ถ้าสมมุติว่าเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริงนะครับ ก็จะไล่ลงมานะครับ เงื่อนไขอื่นๆก็จะไม่สามารถทำงานนะครับ หรือไม่ทำงานนั่นเอง นะครับ แล้วก็เมื่อเงื่อนไขที่ 1 เป็นจริงนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นการแสดงผลลัพธ์นะครับ ใช้สัญลักษณ์ display นะครับ แสดงผลลัพธ์ของเกรดที่หน้าจอแล้วก็จบการทำงานนะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเรากรอกคะแนนนะครับ ที่มันอย่างเช่นเรากรอก 52 แบบนี้ครับ โปรแกรมก็จะมาทำงานที่เงื่อนไขที่ 2 นะครับ 52 มันน้อยกว่า หรือเท่ากับ 59 นะครับ เงื่อนไขที่ 2 ก็จะเป็นจริงนะครับ การทำงานก็จะทำงานที่เงื่อนไขที่ 2 ส่วนเงื่อนไขอื่นก็จะไม่ทำงานนะครับ เงื่อนไขที่อยู่ด้านล่าง เงื่อนไขที่ 2 จะไม่ทำงานนะครับ ลักษณะการทำงานก็คือจะทำงานจากบนลงล่าง ถ้าเงื่อนไขด้านบนเป็นจริง เงื่อนไขด้านล่างจะไม่ทำงานนะครับ สมมุติว่าป้อนอะไรครับ ป้อน 52 มานะครับ 52 น้อยกว่าหรือ เท่ากับ 49 ไหมครับ ไม่ใช่นะครับ เป็นเท็จก็จะมาเงื่อนไขที่ 2 นะครับ 52 น้อยกว่าหรือเท่ากับ 59 ไหมนะครับ เงื่อนไขเป็นจริงเกรดก็จะเท่ากับ 1 นะครับ โปรแกรมก็จะตามลูกศรลงมา แล้วก็ สั่งพิมพ์เกรดตรงนี้นะครับ อันนี้ก็จะจบนะครับในส่วนของการ เขียน ผังงานนะครับ ในการเขียนโปรแกรมนะครับ เราก็จะใช้เครื่องมือออนไลน์นะครับ ก็คือ Google Colab นะครับ แล้วก็จะเขียนโปรแกรมตาม pseudo code หรือตามผังงานที่เราได้ออกแบบมาไว้นะครับ มันจะมีการประกาศตัวแปรนะครับ เราก็จะประกาศตัวแปรตรงนี้นะครับ score นะครับ เท่ากับ0นะครับ แล้วก็เกรดนะครับ เท่ากับ0นะครับ ต่อมานะครับเราจะรับค่าจากผู้ใช้นะครับ โดยเขียนว่า score นะครับ เท่ากับนะครับ ใช้ฟังก์ชัน int นะครับ แล้วก็ input นะครับ ฟังก์ชัน 2 ฟังก์ชันนะครับ ในการรับค่าจากผู้ใช้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นข้อความนะครับ บอกผู้ใช้ว่าจะต้องป้อนอะไรนะครับ การทำงานนะครับก็คือฟังก์ชัน input จะเป็นการรับค่าจากแป้นพิมพ์นะครับ ค่าอะไรก็แล้วแต่ที่เราป้อนเข้าไปนะครับ ก็จะเป็นข้อความหรือว่าจะเป็น string นะครับ จากนั้นเราจะใช้ฟังก์ชัน int นะครับ แปลงให้เป็นตัวเลขนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้ตัวเลขไปใช้ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ ค่าที่ได้ก็จะถูกเก็บไว้ที่สกอร์นะครับ เรามาลองรันโปรแกรมกันดูครับ กดนะครับ กดรันปุ๊บนะครับ ตรงนี้ก็ครั้งแรกนะครับ ก็จะช้าหน่อยนะครับขึ้นมาแล้วนะครับ สมมุติว่าเรากรอก 40 นะครับ เราก็กด enter นะครับ อันนี้ 40 ตรงนี้ก็จะถูกเก็บเอาไว้ที่ตัวแปรสกอร์นะครับ ต่อมาเมื่อเรารับค่าได้แล้วนะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง if นะครับ ในการตรวจสอบเงื่อนไขนะครับ if score นะครับ เขียนตาม pseudo code เลยครับ if score นะครับ อะไรครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 49 นะครับ โคลอนนะครับ เมื่อเงื่อนไขเป็นจริงทำอะไรครับ เราให้เกรดนะครับ เท่ากับ 0 ถูกไหมครับ นี่คือเงื่อนไขที่ 1 นะครับ ต่อมานะครับ เราก็จะใช้ else if นะครับ else if ในภาษา Python จะเขียนว่า elif นะครับเงื่อนไขที่ 2 นะครับ เป็นไงครับ น้อยกว่าหรือเท่ากับ 59 นะครับ โคลอนนะครับ เราก็จะให้เกรดนะครับ เท่ากับ 1 นะครับ เราลองสัก 2 เงื่อนไขก่อนนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็น output นะครับ เราก็จะใช้คำสั่ง print นะครับ print อะไรครับ print score ถูกไหมครับ ตรงนี้ถ้าเราจะใส่ข้อความก็ได้ครับ เราจะใส่ว่าเกรดนะครับที่ได้คืออะไรนะครับ ตรงนี้คือข้อความแล้วก็คั่นด้วยคอมมาครับ ตรงนี้เป็นเกรดนะครับ แล้วเราลองทดสอบโปรแกรมใหม่นะครับ เราป้อน 49 ครับ Enter ครับ เราก็จะได้เกรดเท่ากับ 0 ครับ กดรันใหม่ครับ ถ้าเราป้อน 52 ครับ กด Enter ครับ ก็จะได้เกรด 1 ครับ อันนี้เราจัดรูปแบบสักหน่อยก็ได้ครับ เพื่อให้ดูง่ายนะครับ อย่างนี้ก็ได้นะครับ เราได้ 2 เงื่อนไขนะครับ ต่อมามาดูเงื่อนไขที่ 3 นะครับ เงื่อนไขที่ 3 ก็เหมือนเดิมนะครับ else if นะครับ 79 นะครับ ก็จะได้เกรด 3 นะครับ อันนี้เราตรวจสอบแค่ 100 นะครับ เราเขียนเสร็จนะครับ มี 5 เงื่อนไขเราก็ test ใหม่นะครับ ตรงไหนผิดเอ่ยนะครับ เราก็อ่าน error ตรงนี้ครับ invalid syntax นะครับ มันก็จะบอกนะครับ ว่าเราผิดที่บรรทัด 11 นะครับ มันจะขีดสีแดงเอาไว้นะครับ ตรงเกรดนะครับ ตรงนี้ผิด ตรงนี้เกรดเท่ากับ 3 นะครับ กด run ใหม่ครับ เราใส่ 79 นะครับ enter ก็จะได้เกรด 3 นะครับ ทีนี้ถ้าเราใส่ติดลบครับ ติดลบได้ไหมครับ ลบ 10ลบ 10 นะครับ ลบ 10 เป็นไง ลบ 10 ก็น้อยกว่า 49 นะครับ ก็ได้เกรด 0 เหมือนกัน ทีนี้ถ้าสมมติว่าเราใส่120 ครับ ได้อะไรเราทำไมถึงได้เกรด 0 ครับ 120ทำไมถึงได้เกรด 0 ครับ เพราะว่าเรามีอยู่ทั้งหมด 5 เงื่อนไขใช่ไหมครับ แล้ว 120 เนี่ยมันไม่เข้าเงื่อนไขใดเลยนะครับ มันได้เกรด 0 เพราะว่าด้านบนเนี่ยเราประกาศตัวแปรเกรดเป็น 0 ฉะนั้นมันจะได้ค่าเริ่มต้นของตัวแปรนะครับ ไม่ต้องตกใจว่าทำไมถึงได้ 0 ทีนี้ถ้าสมมติว่าเรากรอกอะไรครับ เรากรอกคะแนนที่มันไม่ได้อยู่ในช่วงของ 0 ถึง 100 แบบนี้ครับ เราก็สามารถเขียนเงื่อนไขเพิ่มเข้าไปได้นะครับ แต่ในตัวอย่างนี้ก็จะยกตัวอย่างเพียงเท่านี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้สนุกกับการเขียนโปรแกรมนะครับ สวัสดีครับ